วันนี้ก็จะมาทานตัว Triple Essence วันที่สี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ลองดู น้ำบีทรูท ห้าสิบหกจุดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าชื่อร้านอะไรคะ
น้ำสับปะรด สามสิบแปดจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำแครอท ห้าเปอร์เซ็นต์
ร้อยแปดพันเก้าใช่ไหมคะ
มี พลังงาน สองร้อยสิบ น้ำตาล สามสิบสอง ไขมัน ห้า โซเดียม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิมรสชาติกันก่อน
ร้อยแปดพันเก้าเป็นชื่อชื่อร้านร้อยแปดพันเก้านะคะ
กลิ่นเหมือนน้ำบีทรูท
อ่าอยู่อำเภออะไรคะ บ้านหมี่ลพบุรีนะคะ
เปรี้ยวปี๊ด มื้อก่อนกินข้าว มื้อกลางวัน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจ้า จะหมดละ ห้าร้อย มิลลิลิตร หมดแล้วจ้า เดี๋ยวมาต่อบทที่สอง มื้อบ่าย ไปแล้วจ้า ค่ะ ก็จะมารีวิวนะคะ ขวดที่สองของวันที่สี่นะคะ ในการดื่มน้ำผักผลไม้ในการล้างสารพิษนั่นเองค่ะ วันนี้เราทานกับวัดอัพซีนะคะ เดี๋ยวมาทานให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกินให้หมดเนาะ ต้องรีบขึ้นรถก็เลยต้องมากินที่รถต่อ ก็คือจะต้องกินหนึ่งขวดนะคะ ให้หมด เลยทีเดียวนะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าถ้าไว้ข้างนอกก็คือจะไว้ได้ไม่เกินเอ่อสองชั่วโมงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณค่าสารอาหารมันจะหมดทันทีค่ะ เพราะมันเป็นน้ำสกัดเย็นนะคะ น้ำผักผลไม้ช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษ ล้างดีท็อกนะคะ ที่ไอกินก็คือพวกล้างสารพิษนะคะ แล้วก็ดีท็อกด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพที่ดีช่วงนี้ต้านโควิดก็แนะนำให้เลือกทานน้ำสกัดเย็นนะคะ แพงหน่อยแต่ได้สุขภาพถึงจะรสชาติไม่ได้อย่างที่เราดั่งใจก็ถือว่ามันได้สุขภาพแล้วกันนะจ๊ะช่วงโควิดแบบนี้ลองไปหาซื้อทานดูค่ะ นี่ใกล้จะหมดแล้ว เรามาอัดให้ดูเลยว่าเรากินให้หมด ไปแล้วไปแล้วใกล้หมดแล้วอะ ถ้าใครไม่เสียดายก็แนะนำให้กินหมดขวดดีกว่า แต่ถ้าใครอยากจะทานเป็น มื้อละครึ่งขวดได้ไหมสามารถทานได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้เน้นล้างพิษจริงๆก็ต้องทานหมดขวดในทันทีเลย ห้าร้อยมิลลิลิตร แต่ถ้าครึ่งขวดแนะนำให้ทานเป็นสองมื้อมื้อละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก่อนอาหารทุก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะจ๊ะ เพื่อช่วยในเรื่องของการดีท็อกที่ดีแล้วก็ระบบย่อยอาหารด้วยค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อมื้อ ก่อนนอนนะคะ ก็มื้อเย็นนะคะสำหรับใครที่ทานสามขวดแบบสูตรไอซ์ก็คือมื้อก่อนอาหารกลางวัน มื้อบ่าย ก่อนอาหารยามว่างแล้วก็มื้อเย็นนะจ๊ะ ไปแล้ว